ในลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญนายศักดา เนติพัฒน์ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาครกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ความเป็นมาของโครงการ
จังหวัดสมุทรสาคร
ขอเรียนเชิญค่ะ
ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสมุทรสาครที่เคารพอย่างสูง ข้าพเจ้านายศักดา เนติพัฒน์ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาครพร้อมด้วยสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด และพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ ข้าพเจ้ารู้สึกสำนึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสน้อมนำข้าวสารมาร่วมพิธีอันเป็นมงคลนี้ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภาเกษตรกรแห่งชาติพร้อมด้วยสภาเกษตรกรจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดได้พร้อมใจกันจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติรวมใจรักถวายความจงรักภักดีโดยน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายข้าวสารจำนวน เจ็ดสิบสาม ตัน เพื่อเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระราชกุศลและนำไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม รวมถึงสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศอันจะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนและสังคมไทยสืบไป ทั้งนี้ข้าพเจ้าและคณะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการมอบข้าวสารในครั้งนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานพระราชปณิธานในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์และเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่เคารพยิ่งของปวงชนชาวไทย
ในลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญนายศักดา เนติพัฒน์ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาครกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ความเป็นมาของโครงการขอเรียนเชิญค่ะ
จังหวัดสมุทรสาคร ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสมุทรสาครที่เคารพอย่างสูง ข้าพเจ้านายศักดา เนติพัฒน์ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาครพร้อมด้วยสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด และพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ ข้าพเจ้ารู้สึกสำนึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสน้อมนำข้าวสารมาร่วมพิธีอันเป็นมงคลนี้ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภาเกษตรกรแห่งชาติพร้อมด้วยสภาเกษตรกรจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดได้พร้อมใจกันจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติรวมใจรักถวายความจงรักภักดีโดยน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายข้าวสารจำนวน เจ็ดสิบสาม ตัน เพื่อเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระราชกุศลและนำไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม รวมถึงสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศอันจะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนและสังคมไทยสืบไป ทั้งนี้ข้าพเจ้าและคณะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการมอบข้าวสารในครั้งนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานพระราชปณิธานในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์และเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่เคารพยิ่งของปวงชนชาวไทย